เพื่อนท่านนี้ถามมาว่าครูคะจะวางใจได้อย่างไรในระหว่างที่เราฝึกฝน แล้วออกไปยังโลกมายา แล้วพบว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมยังไม่เปลี่ยนค่ะครู เราจะวางใจได้อย่างไรคะ โอเคคำถามนี้เดี๋ยวครูตอบให้นะคะสำหรับกฎแรงดึงดูดถ้าเราฝึกฝนจริงๆ ในโลกมายาจะต้องเปลี่ยนแปลง เพราะโลกภายในกำหนดโลกภายนอก ถ้าเราฝึกฝนจริงๆ โลกภายนอกย่อมเปลี่ยนคำว่าฝึกฝนจริงๆ ที่ครูพูดถึงเมื่อสักครู่ ครูหมายถึงการฝึกฝนจริงๆ ที่ไม่ใช่การฝึกบ้างไม่ฝึกบ้าง เพราะฉะนั้นการที่เราออกไปโลกมายาแล้ว โลกมายายังไม่เปลี่ยน แสดงว่าภายในของเรายังมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่ลงตัว เพราะฉะนั้นในระหว่างที่เราฝึกสิ่งต่างๆ ยังไม่เข้าทางเรา ข้อแรกเลยก็คือ ให้เรากลับมาสู่โลกภายใน กลับมาตั้งคำถามกับตัวเองสักนิด ว่าสิ่งที่เราฝึกฝนนั้น เราฝึกฝนจริงๆหรือเปล่า หรือเราฝึกบ้างไม่ฝึกบ้าง ให้เริ่มวิเคราะห์ตัวเอง ค่อยๆวิเคราะห์ไปเรื่อยๆว่า เอ๊ะ หรือว่าเราฝึกไปแล้วเราบ่นไปหรือเปล่า เราฝึกไปบนความทุกข์หรือเปล่า เราฝึกบ้างไม่ฝึกบ้างหรือเปล่า เพราะกฎแรงดึงดูดเราจะต้องฝึกอย่างสม่ำเสมอจึงจะได้ผลลัพธ์อันยอดเยี่ยม ข้อแรกก็คือให้เราวิเคราะห์ตัวเองว่าเราฝึกด้วยความตึงเครียดไหม หรือฝึกด้วยความสนุกสนาน ข้อที่สองก็คือฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง ในวันนี้ที่ออกไปยังโลกมายาแล้วโลกมายายังไม่เปลี่ยน กลับมาโลกภายในแล้วฝึกอย่างต่อเนื่อง อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งนอย อย่าเพิ่งเสียใจ แสดงว่าเราจำเป็นจะต้องฝึก ฝึก ฝึก ฝึกอีก เพราะการฝึกกฎแรงดึงดูด ถ้าเราฝึกอย่างต่อเนื่อง โลกมายาเปลี่ยนแน่ๆ ถ้าออกไปยังโลกมายาแล้วฉากต่างๆยังไม่เปลี่ยน กลับมาฝึกอีก ฝึกอีก และฝึกอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่ทำให้ฉากเหล่านั้น เรื่องเรื่องนั้นเปลี่ยนก็คือการฝึกฝน การฝึกฝนคือการเข้าหาโลกภายใน ในระหว่างการฝึกฝนกฎแรงดึงดูดแล้วโลกมายายังไม่เปลี่ยน อย่าเพิ่งน้อยใจ อย่าเพิ่งเสียใจ เป็นเครื่องเตือนใจว่าให้เราฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง เพราะถ้าเราฝึกฝนอย่างต่อเนื่องจริงๆ ยังไงเสียมายาภาพก็ต้องเปลี่ยนแน่ๆ ส่วนข้อที่สามก็คือ จงใจเย็นกับสิ่งนี้ กฎแรงดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่เกิดขึ้นในทันที จะไม่เปลี่ยนในทันที เพราะฉะนั้นถ้าออกไปในโลกมายาแล้วภาพต่างๆ เหตุการณ์ต่างๆ ยังเหมือนเดิม ยังไม่เปลี่ยนไป จงใจเย็นกับสิ่งนี้ อย่าเพิ่งเสียใจ อย่าเพิ่งนอย อย่าเพิ่งท้อใจ ทำต่อเนื่องในข้อที่สองก็คือฝึกฝึกฝึก ถ้าเราใจร้อน กฎแรงดึงดูดจะไม่ได้ผล การที่เราบอกว่าฉันรอได้ ฉันรอได้ แล้วเราออกไปโลกมายา มายาภาพยังไม่เปลี่ยน แล้วเราโหวกเวกโวยวาย เราเสียใจ เรางอน เราน้อยใจ คำว่าฉันรอได้ที่เราพูดกับตัวเอง แสดงว่าคำคำนั้นไม่จริง ถ้าคำคำนั้นจริง เราออกไปเจอสิ่งที่ยังไม่เข้าทางเรา เราต้องรอได้สิ ถ้าเราออกไปยังโลกมายาแล้วทุกอย่างยังไม่เข้าทางแล้วเราพร่ำบ่น เรานอยเราเสียใจ แสดงว่าคำว่ารอได้ ไม่จริง เป็นสิ่งที่เราพูดออกมางั้นๆแหละ ไม่ได้พูดออกมาจากใจจริงหรอก เข้าใจครูใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในวันที่ออกไปโลกมายาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างยังไม่เปลี่ยน อย่าเพิ่งเสียใจ อย่าเพิ่งนอย จงใจเย็นกับสิ่งนี้ ตัวครูเองก็ใจเย็นมากๆ ครูไลฟ์สดนะตอนที่ครูไลฟ์แรกๆ ยอดคนดูศูนย์คนนะคะ ครูเองก็ใจเย็นกับสิ่งนี้ ไม่สั่นคลอนไปตามมายาภาพ ฝึกอย่างต่อเนื่อง อย่าน้อยใจอย่าเสียใจสิ่งนั้นไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้น สิ่งที่ทำให้ดีขึ้นก็คือการฝึก ฝึกจนกว่ามายาภาพจะเปลี่ยน เพราะถ้ามายาภาพเปลี่ยน แสดงว่าภายในของเราเปลี่ยนแล้วเรียบร้อย เพราะภายในกำหนดโลกภายนอก เพราะฉะนั้นคำถามของเพื่อนท่านนี้ที่ถามมาว่าครูคะจะวางใจได้ยังไง ในระหว่างที่ฝึกกฎแรงดึงดูดแล้วออกไปโลกมายามายาภาพยังไม่เปลี่ยน วางใจได้โดยการเชื่อมั่นศรัทธา ว่าสิ่งที่ฝึกนี้เป็นจริงแน่นอน ออกไปแล้วยังไม่เปลี่ยนเข้าสู่โลกภายใน ฝึกฝึกฝึก ถ้าฝึกอย่างต่อเนื่องอย่างไรเสีย โลกมายาก็ต้องเปลี่ยนอย่างแน่นอน วางใจว่าฉันได้ใช้ชีวิตในแบบที่ฉันต้องการแน่ๆ ออกไปแล้วไม่เปลี่ยนไม่เป็นไรกลับมาฝึกใหม่ การฝึกใหม่ก็คือการวางใจ วางใจว่าการฝึกครั้งนี้จะทำให้ชีวิตของฉันเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอน กฎแรงดึงดูดไม่ได้เปลี่ยนไปในวันแรกๆที่เราฝึก แต่ถ้าเราฝึกอย่างต่อเนื่องเปลี่ยนแน่นอน กฎนี้เที่ยงตรง